สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดครับข้ากับบาวุฒิคือเก่าครับ ซื้อเนื้อครับเนื้องัว นี่ครับ เสียงดังแน่จักหน้อยครับ อยู่ใกล้สนามบินครับ มาซื้อเนื้อ ไปลาบครับ ว่าจะไปเบิ้งผักน้ำครับผักใบบักตูมครับผักขี้เหล็กบ่บาวุฒิครับ เดี๋ยวจักหน้อยไปเจอกันอยู่พุ่นละครับ ต้นบักตูมครับต้นผักขี้เหล็กครับผม มาถึงต้นบักตูมแล้วครับ โอ้ยอดเต็มต้นเลยพี่น้องเลย เฮ้ ยอดบักตูมครับ
กินกับลาบ
นี่ครับกินกับลาบ โอ้มีแต่แนวหากินง่ายครับ บ้านนี้ นี่ครับ ยอดเต็มเลยครับเทิงๆครับ เอาเอาบาบุตรจัดการเลยบาบุตร
มีถุงบ่
นี่ถุง
ถุงมาอยู่แล้วมีนะ
เอาพ่อกินพ่อเด้อเฮา
งานนี้พอเอา
อืม
พังขึ้นไหม ตัดออก
นี่ครับบาบุตรจัดการ
อยากเรื่องนี้ครับพี่น้อง
นี่ครับ โอ้ให้เบิ้งหน่อย นี่ครับพี่น้อง ยอดบักตูมครับ โอ้หอมอำลำ
ครับก็มาประกอบเลย
กินกับลาบงัว พอดีเลย
อยากปีนให้พี่น้องมองอยู่เพราะว่าอยู่นี่ก็กินบ่เบิดล่ะ
เอาแค่ข้างทางล่างต้นเนี่ยแหละเขาหั่นแบบนี้มันเป็น ยอดไม้ครับ เขาเจ้าหั่นออก กินไปหลายมันพอดีกินหมด
เอาละ เอาละอันนี้ละ
คนครับยอดโอ้มันจะยอดงามๆมาบุตรเครื่องแม่บุตร พูดไหม
กินขึ้นในพี่น้องผม
<laughs> นี่มาบุตรกินโชว์แล้วครับ สวนสุขภาพครับ นี่ครับอันนี้ถุงบุตร เอาจักน้อยปะ
พอละ
เดี๋ยวสิกล้องงานนี้ให้นี่งานเดียวนี่ นี่
มาเด้อ มันหักด้วย
บ่มีหัก นี่ครับ
อย่างเด็ดเลยครับ
พอดีจะไปเบิ่งผักขี้เหล็กน้ำพอดีครับโอ้บักตูมมีดอกผักขี้เหล็กก็ต้องมีไอ้บักตูมมีใบยอดมอน เออ
หายแล้วหายแล้ว
พอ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 เอาพอกินเฮา ย่าไปหลาย ไปกินมื้อรุ่นครับ มื้อรุ่นข่อยมาใหม่ครับ นี่แหละครับสวนสุขภาพอยู่ในนิคมครับ นิคมนิคม
เจ๊ก็กินมาเป็นนะครับ
เจ๊ก็มากินครับ <laughs> เขาไม่สิถามพร้อมแล้วกินได้อยู่บ่ หากินใบไม้ใบไหลแบงสันละครับคนไทยเฮา
อยู่ไปเพราะอดตายครับ
เดี๋ยวไปเก็บผักขี้เหล็กต่อครับนี่ครับไปทางนี้แหละครับ ถึงแล้วครับกกผักขี้เหล็กนี่ครับพ่อมีอยู่ครับต้นนี้แต่ว่าไปต้นน้อยเมื่อกี้นี่บ่มีครับ ห้อยคนมาเอาเมื่อวานนี่มุนนี่ปุ้ย
ผมเอา
อันนี้ก็ห้อยคนเอาอยู่นี่แต่ว่า มันกับพ่อเลยแกงอยู่ ครับรอชมครับเดี๋ยวบ่าวบุญจะเป็นผู้ กระดึบกระดึบขึ้นไป นี่นะครับผักขี้เหล็กไงครับต้นอยู่ข้างถนนเลยครับ แต่ว่าต้นอยู่สวนสุขภาพห้อยคนเอาเมิดหรอครับแปนมิลลินมีแต่ ห้อยงาไม้หักลงมาเต็มอยู่ครับ มีดอกพร้อมครับดอก นี่ครับ เก็บไปเลยครับบาวุฒ ฮะ ต่อไปทางพุ่นต้องงานทางพุ่นวุฒ
ไปว่าได้หรอก
ไม่ก็จะไปบ่ได้
ไม่ไงเหยียบ
อ่ะเอาวุฒมาไปบ่ได้หรอกครับขึ้นด้วยซ้ำนี่มาโอ้ยอะไรกินมาเนาะแกงผักขี้เหล็กนี่เนาะ
โอ้ยขาผมสั่น
ฮะ
โอ้ยกินหรอก
ขาสั้นโอ้ย
ตายตาย
มันพูดว่าขาสั้นเหรอครับ ก็ยอดหลายอยู่ครับ ดอกก็หลายครับบู้ดอกไหม ดอกตุมๆเท่านั้นเลยครับ
โอ้ยบ่กล้าบ่กล้าบ่กล้าบอกอีซะ
<laughs> โอ้ยมอมแม็กพูนอ้วนขึ้นทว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 นเลยดิ
ผมนี่งาอ่อนๆบ่เนาะ
รอเบิ่งครับรอเบิ่งว่าสิได้กินบ่ครับรอเบิ่งถ่ายคลิปแล้วครับพี่น้องเพราะว่าบ่าววุฒิขาสั้นแล้วครับ บ่าววุฒิว่าขาสั้นแล้ว รอติดตามชมครับ
ได้ซ้ำนี่ละ
นี่ครับ ได้ผักขี้เหล็กได้นี่แหละครับได้ถ้วยป่นหนึ่งครับกับดอกจักหน้อย
อยากแย่คนไหนก็สิกินมื้อนี้
แค่ปันไหนก็สิกินพะนะบ่าววุฒิว่า
บ่มียอด
นี่ครับ
เขาเอาไปเบิดเหรอ
วันบ่าววุฒิว่าขึ้นบ่ได้พะนะขาสั้นแล้วพะนะขึ้นไปฮอดมองหัวขวามองนี่นะครับ
สั่นดดๆเลยนะ
อ่าคลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวจะกลับไปเฮ็ดแนวกินแนวอยากนะครับครับบ่าววุฒิครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม <laughs> นี่ครับ